สวัสดีค่ะ พบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋มีรถเก๋งสวยๆ ราคาประหยัดประหยัดมาแนะนำให้กับทุกท่านได้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ เก๋แนะนำคันนี้เลย นั่นก็คือเจ้า Honda City 1.5 S นะคะ คันนี้ได้เป็นปี 2017 นะคะ ราคาแค่ 389,000 บาท บอกได้เลยว่ารถคันนี้นะคะ ลูกค้าจริงๆ และราคาอยู่ที่ 410,000 บาทนะคะ แต่เรามีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษสำหรับลูกค้าในเดือนนี้นะคะ ท่านใดที่กำลังสนใจอยู่ได้ราคานี้แน่นอนค่ะ รับไปเลยคันนี้ 389,000 บาทค่ะ ผ่อนสบายๆ แค่เดือนละ 6,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านกันเลย ลูกค้าไม่ต้องกังวลใด ๆนะคะ แค่โทรมาหาเก๋จับจองด่วนเลย โทร 0834300683 เอาละค่ะ ถัดไปเก๋จะพาทุกท่านนะคะ ไปชมในส่วนของตัวรถกัน เราจะเริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวรถนะคะ ด้านหน้าของรถคันนี้โคมไฟจะได้โคมไฟเป็นแบบ multi reflector นะคะ กระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ลูกค้า ท่านใดที่ได้รถคันนี้ไปนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ กระโปรงหน้ายังสวยๆนะคะ ยังมีสันเหลี่ยมตรงนี้คมๆเลย บอกได้เลยว่าลูกค้าได้รถเหมือนได้รถใหม่จริงๆค่ะ ยังเดิมๆจากโรงงานทุกอย่าง ถัดมานะคะเราจะไปดูในส่วนของล้อนะคะ ได้แม็กเดิมจากโรงงานเป็นแม็กขอบ 15 นะคะ ยางยังใช้งานได้อีกยาวนานเลยค่ะ ลูกค้าเป็นยางของปี 20 นะคะ คันนี้ถือว่ายางยังมีดอกยางเยอะสะพานยางยังลึกๆแบบนี้เลยค่ะ ซุ้มล้อด้านในนะคะ ไม่ได้ใช้งานมาหนักใด ๆ เลย เดี๋ยวถัดไปนะคะ เราจะไปดูในส่วนของกระจกข้างตรงนี้ กระจกข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ลูกค้าดำๆเงาๆแบบนี้เลย ถัดไปนะคะก็จะเป็นตรงนี้เป็นกระจกนะคะ กระจกฟิล์ม ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะคะ เป็นฟิล์ม 60 นะคะ กระจกเดิมๆจากโรงงาน Honda เลยนะคะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆค่ะ กับราคาพิเศษพิเศษ 389,000 บาทนะคะ สนใจโทรด่วนเลย ต่อถัดไปนะคะ เราจะไปดูในส่วนของแผงข้างประตู แผงข้างประตูด้านนี้นะคะ จะเป็นแบบพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะคะ มือจับเป็นสีดำ ตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้านะคะ มีที่วางแก้ว มีชุดลำโพงให้ มาดูส่วนของด้านซอกหน้าตรงนี้นะคะน็อตไม่เคยขันไม่เคยไขใดๆยังอยู่ครบทุกตัวนะคะด้านบนตรงนี้บอกได้เลยว่ายังสมบูรณ์แบบทุกอย่างค่ะรับประกันว่ารถไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำไม่เคยชนหนักมาใดๆแน่นอนค่ะส่วนตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะยังสมบูรณ์แบบนะคะห้องโดยสารตรงนี้ก็กว้างๆแบบนี้เลยค่ะลูกค้าบอกได้เลยว่ารถยังใหม่จริงๆค่ะลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะโทรหาเก๋ด่วนเลยนะถัดมานะคะเรามาดูส่วนของห้องด้านหลังกันนะคะห้องด้านหลังแผงข้างประตูก็จะเป็นสีดำนะคะเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำเช่นกันค่ะมือจับเป็นสีดำตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้านะคะมีที่วางแก้วมีชุดลำโพงให้นะคะด้านในนะคะเราไปดูกันต่อเลยห้องกว้างๆแบบนี้เลยค่ะลูกค้าถือว่ารถใช้งานมาน้อยนะคะเพราะว่าร่องรอยการนั่งด้านหลังนี่ไม่มีรอยยุบไม่มีรอยเบาะขาดใดๆเลยนะคะยังสมบูรณ์แบบทุกอย่างเดี๋ยวถัดไปเราจะไปดูในด้านหลังนะคะด้านหลังของรถคันนี้ไฟก็ยังสวยแบบนี้เลยด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะคะไฟท้ายจะเป็นแบบ LED นะคะโลโก้ต่างๆของ Honda ยังอยู่ครบสมบูรณ์นะคะรถคันนี้ใช้งานมาน้อยมากๆค่ะคุ้มค่ากับราคาที่ได้ไปนะคะราคาเพียง 389,000 บาทลูกค้ารีบจับจองกันด่วนนะคะถัดไปเราไปดูในห้องเก็บสัมภาระกันนะคะถือว่ากว้างขวางมากเลยนะคะเปิดออกมาอย่างนี้ใส่กระเป๋าเดินทางใหญ่ๆได้ตั้ง2ใบนะคะเก๋คิดว่านะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังออกต่างจังหวัดนี่บอกได้เลยว่ารถคันนี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคาเดินทางใกล้ไกลไม่ต้องกังวลค่ะรถคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าได้แน่นอนค่ะ ถัดไปนะคะเราไปดูกันต่อด้านบนของตัวกระโปรงหลังตรงนี้นะคะซีลซิลิโคนต่างๆยังอยู่ครบนะคะยังสมบูรณ์แบบทุกอย่างค่ะตัวน็อตต่างๆไม่เคยโดนขันโดนไขใดๆมาค่ะลูกค้าท่านใดสนใจมองหารถเก๋งไว้ใช้งานช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้เก๋แนะนำคันนี้เลยที่สำคัญออกรถได้ทุกอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทเกษตรกรผู้รับเหมาก่อสร้างพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะสามารถซื้อรถผ่านไฟแนนซ์ได้ค่ะและมีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านกันเลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะและโปรโมชั่นพิเศษพิเศษดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 ท่านใดต้องการจับจองรถคันนี้โทรหาเก๋ด่วนเลยนะคะ 0834300683 ไปกันต่อค่ะเก๋จะพาไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อนะคะด้านข้างนะคะของแผงประตูข้างตรงนี้นะคะก็จะเป็นขึ้นรูปเป็นพลาสติกสีดำเช่นกันนะคะมือจับเป็นสีดำตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้านะคะมีช่องวางแก้วให้มีชุดลำโพงด้านในห้องผู้โดยสารเบาะตรงนี้นะคะกว้างๆแบบนี้เลยสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะคะบอกได้เลยว่ารถคันนี้ใช้งานมาน้อยจริงๆห้องผู้โดยสารฝั่งนี้แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยจริงๆเราไปดูกันต่อนะคะห้องฝั่งคนขับกันนะคะ แผงประตูด้านข้างเปิดออกมาตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกสีดำนะคะ ถือว่าสมบูรณ์แบบทุกอย่างค่ะ ตัวเปิดกระจกต่างๆ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ มีมาให้ตรงนี้เลย มือจับเป็นสีดำ มีชุดลำโพงมีที่วางแก้วให้ค่ะ ส่วนเบาะตรงนี้ก็เป็นเบาะผ้ายังสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะคะ รถใช้งานมาน้อยมาก ตัวปรับเก้าอี้เป็นแบบมือยกนะคะ ปรับได้ 6 ทิศทางค่ะ ถัดไปเราไปดูกันต่อที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยของคันนี้จะเป็นแบบ 3 ก้านนะคะ ออกแนวสปอร์ตสปอร์ตด้านข้างตรงนี้ก็จะมีตัวปรับกระจกพับกระจกแบบไฟฟ้านะคะ ส่วนคอนโซลด้านหน้าตรงนี้สะอาดสะอ้านไม่มีร่องรอยการขีดข่วนใดๆเลยค่ะ ลูกค้าเหมือนได้รถใหม่จริงๆค่ะคันนี้ยังสะอาดสะอ้านใสๆไม่มีร่องรอยการขีดข่วน ตรงนี้เป็นห้องเก็บสัมภาระ เป็นห้องเก็บเอกสารนะคะ เป็นเก๊ะด้านนี้เลย ส่วนตัววิทยุนะคะจะได้เป็นวิทยุเป็นเครื่องเล่นแบบ CD นะคะ สามารถต่อ USB ได้ แล้วก็แอร์เป็นแบบ manual อยู่นะคะ คันนี้สามารถปรับได้ 4 ระดับนะคะ ถัดมาจะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เกียร์ออโต้ตรงนี้ยังสมบูรณ์ใช้งานได้ปกติ มือเบรกเป็นแบบมือยกนะคะ มีช่องวางแก้วให้ตรงนี้ 2 ช่องนะคะ ถือว่ารถยังสมบูรณ์แบบใหม่ๆ แบบนี้เลย เอารถไปไว้ใช้งานนะคะ ช่วงเทศกาลปีใหม่แนะนำคันนี้เลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวถัดไปเราจะไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กัน ห้องเครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ ยังเดิมๆจากโรงงานทุกอย่างนะคะ ตัว Honda City คันนี้เป็นแบบเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ 1.5 ลิตรนะคะ ถือว่าเครื่องยนต์สมบูรณ์แบบทุกอย่างค่ะ ยังเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ในห้องเครื่องยนต์ตรงนี้ไม่มีร่องรอยของน้ำมันไหลเลยนะคะ แห้งๆแบบนี้เลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ รถคันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับลูกค้าได้ไปแน่นอนค่ะ ส่วนซิลิโคนด้านกระโปรงด้านหน้าตรงนี้นะคะ ซีลซิลิโคนต่างๆ ยังสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะคะ ทุกตัวเป็นเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ เหมือนได้รถใหม่แน่นอนค่ะลูกค้าสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะคะ แนะนำเลยโทรด่วนหาเก๋เลยนะคะ เบอร์เก๋สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะคะ เบอร์ 0834300683 โทรหาเก๋ได้เลยนะคะ ซื้อรถกับเก๋เพชรยนต์รับประกันว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่เคยเปลี่ยนเครื่องไม่เคยกลับสี เล่มทะเบียนยังอยู่ครบสมบูรณ์มั่นใจได้100%ค่ะลูกค้าที่สำคัญออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ออกรถง่ายอนุมัติไวรับรถทันใจต้องซื้อรถที่เพชรยนต์เท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์ไปอีกค่ะลูกค้าโปรโมชั่นพิเศษอีกดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 เท่านั้น ขับรถฟรีไปอีกยาวๆ 90 วันค่ะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถสวยๆไว้ใช้งานแบบนี้ รีบจับจองกันด่วนเลยนะคะ และสำหรับรถคันถัดไปจะเป็นรุ่นไหนคันไหนฝากกดติดตามเก๋ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ